ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนา ของแม่น้ำปั่น
วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้ วิ่งรูด หก กับ ห้า ฟัน ห้า เจาะ หกสี่ หกห้า สี่ห้า และ สามห้า ชุด สี่ ตัวตัดเล่น หกสาม ห้าสี่ ตัวกัน แปดศูนย์ และ หนึ่งสี่ ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยแม่น้ำปั่น บารมีเทวดา
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ